กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นิยมบ้านทุ่ง สิพามาทำไอ้ มื้อนี้สิลาบปลานิลครับปลานิลต้มผู้ครับผมง่ายๆเลยครับ อันนี้ปลากดปลาขาวใหญ่ครับผมได้ปลาขาวใหญ่มาสิทำการต้มครับ มีปลานิลตัวหนึ่งปลากดแล้วก็ปลาขาวใหญ่ครับผม ปลานิลลาบนี่นะครับเตรียมเครื่องแล้วพี่น้อง นี่มีข่าใบมะกรูดตะไคร้ นี่ครับผมมะนาวผักเลนแล้วก็พริกหอมกระเทียมครับ ผักชีจีนหอมเปรย์ ต้นหอมครับผมมีทุกอย่างแล้วนี่สะระแหน่ครับผมเดี๋ยวจะทำการ ลาบกับต้มครับวันนี้ครับวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์วันหยุดครับวันนี้วันที่สามสิบครับผมอ่ามาตามชมกันพี่น้องเดี๋ยวจะต้มกับลาบครับอ่าครับผมเดี๋ยวจะมาทำการเอา เลเอาแต่เนื้อครับปลานิลครับผม จวด ลาบ มื้อนี้กินคนเดียวบอหลายครับสองโต๊ะพอพี่น้อง จานเดียวพอครับ นี่ มื้อนี้ลาบสุกเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่กินดิบครับมื้อนี้ครับ เนื้อ จวดเนี่ยเนี่ยพี่น้อง ครับผม แล่แล้วเขาก็มาทำการสับ ไปไป จวนนะครับผม บ่ยากแล่เนื้อปลานิล ที่แรกที่แรกผมว่าสิเอาปลา ตะเพียนครับได้มาตัวใหญ่เกินครับสองโลผมเลยบอกโอ้กินบ่เบิดดอกผมเลยว่า ปล่อยมันไปครับ หวานแหใส่มองพี่น้องบอกกระของแล้วครับ ปลากดพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆเลยครับปลากดได้ปลากดมาตัวหนึ่งแล้วก็ ดูดิปลาขาวใหญ่ครับโอ้ผมเอาปล่อยไว้ใหญ่แล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมสิเล่แล้วทำการสับแล้วค่อยมาปรุงเครื่องพี่น้อง อ่ากราบสวัสดีเลยครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ทำการเห็ดมาชั่วโมงกว่าครับผม ก้อยก้อยปลานิลครับสับบ่ต้องละเอียดครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพี่น้องพริกลูกโดดครับผม นี่ ผมมี ปลากดนะครับที่ผมไปได้มาโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเลยปลาขาวผมไข่เต็มห้องครับไข่เต็มเลยครับพี่น้องมา ได้เวลาแล้วครับผม สะเดาขมๆพี่น้อง หอมเปรย์ ต้นหอมผักชีมีทุกอย่างเลยครับผมนะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ นึ่งอยู่ โอ้ยทำการ เฮ็ดอยู่สองชั่วโมงครับพี่น้องไม่ได้กินง่ายๆเด้อครับลาบปลาก้อยปลาเนี่ย ต้องคั่วมันหลายอย่างครับ ขอแก้ข้าวไปก่อน ขอชิม ไข่ปลาขาวกันด้วยพี่น้องโอ้ไข่บักไง ครับ ไข่บักไงเลยมาครับผม อืม ผมลำเลยพี่น้อง ฮะ นี่ครับ ทีเด็ด ก้อยปลามื้อนี้ ใกล้ๆว่าก้อยสุกอะพี่น้อง ปลานิลครับผม ผมลูกโดดเลยเด้อ อืม สะเดาขมๆ เจาะ เอาอย่างนั้นครับ มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย วันหยุดครับผม ไข่ปลาขาว อืม อืม แซ่บๆครับพี่น้องครับนะ อืม อืมปลากด เนื้อปลากดนี่ หากินยากเลยพี่น้องครับปลากดครับผม ปลากดเหลือง พร้อมด้วยบัก ลูกโดด ใส่เข้าไป อืม ดอก อืม แซ่บครับพี่น้อง อยากกินก็หาเห็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อไม่ไม่ไม่ต้องคิดอย่างไร คนเฮา ปลามี อืม อะไรเนี่ย อืม คมผม ต้มปลาผมใจ ไอ้ใบมอนแล้วก็ ใบบักเขียบได้พี่น้องนัวครับพี่น้องจำไปเด้อครับผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกแต่ว่า ผมบอกสูตร ใบบักเขียบบักน้อยนานะแล้วก็ใบใบมอนมอนมอนไหมนะครับผมใส่เข้าไปนัวนัว อืม ดอกของผม ก้อยปลาก้อยปลาสุกนี่นะ อืม ท่านใดเข้ามารับชมและติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆครับผมขอบคุณครับ